ผมดร.โสพลอายุ 43 ปีนะครับ อาการที่ผมเป็นก็คือปวดไหล่ไหล่ติด แล้วก็ปวดสะบักทางด้านซ้ายมากๆเลยนะครับ ก็มันรบกวนการใช้ชีวิตผมจริงๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอาบน้ำนะครับ ผมไม่สามารถที่จะเอื้อมมือไปถูหลังได้เลยนะครับ เมื่อก่อน แล้วก็เวลาที่ผมจะต้องออกไปสอนนี่ก็ต้องใส่เสื้อเชิ้ตใส่เสื้อสูทเนี่ยก็เวลาสอดแขนเข้าไปเนี่ยก็มีอาการชา มีอาการปวดแบบปวด แล้วก็หลังจากการที่ใส่เสื้อแล้วเนี่ยก็เจ็บแล้วก็ปวดทั้งวันเลยนะครับ รวมกระทั่งไปถึงเวลาตอนนอนเนี่ยผมจะนอนพลิกซ้ายพลิกขวาบางทีก็อาจจะเกิดอาการปวดด้วยเหมือนกันตรงนี้ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญ เจ็บแล้วก็ปวดทรมานทุกทรมานจริงๆนะครับ แต่พอได้มารักษานะครับ อาการก็ดีขึ้นผมได้มารักษากับคุณหมออมรนะครับที่คลินิกมิตรรักรามคำแหง 42 นะครับ คุณหมอมีเทคนิคที่ดีมากๆเลยก็คือเทคนิคของการกดจุดคลายพังผืดหรือว่าการผ่าตัดเทียมพังผืดนะครับ ดีขึ้นในครั้งแรกเลย คุณหมอก็มีวิธีการในการที่จะให้ความรู้ถึงสาเหตุ รวมไปถึงหลังจากการรักษาแล้วก็มีการอธิบายแล้วก็มีการแนะนำท่าออกกำลังกายนะครับ แบบถูกวิธีด้วยแบบง่ายๆที่สามารถเอากลับไปใช้ที่บ้านได้นะครับ รวมไปถึงในเรื่องของการแนะนำในเรื่องของการควบคุมในเรื่องของโภชนาการด้วย ก็รู้สึกว่า ใช้ชีวิตหลังจากที่ได้รับการรักษาแล้วนะครับ ก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเต็มประสิทธิภาพจริงๆเลยก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทั้งทีมงานคุณหมอนะครับ แล้วก็ทางคลินิกมิตรรักรามคำแหง 42 ครับ